สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้าสูตรนี้ง่ายมากๆเลยนะคะทุกคนมีแค่ส่วนผสมแค่2อย่างนะคะได้สูตรมาจากต่างประเทศนะคะทำแล้วรู้สึกว่าชอบมากค่ะผิวเนี่ยจะขาวเนียนไวมากๆเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูที่ทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะนี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้มะนาวให้เราหั่นมะนาวเป็นซีกแบบนี้เลยนะคะ จะหั่นเป็นซีกแบบไหนก็ได้เลยนะคะในส่วนของมะนาวเขาจะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะเขาจะมีกรด AHA ก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้เป็นขมิ้นนะคะในส่วนของขมิ้นก็จะได้ฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะช่วยรักษาแผลที่เกิดจากสิวให้หายเร็วนะคะช่วยให้ผิวของเราขาวนวลเนียนนะคะให้เรานำขมิ้นมาใส่กับ มะนาวแบบนี้เลยนะคะทุกคนให้เราใส่ขมิ้น ลงไปในมะนาวแบบนี้ใส่ลงไปเยอะๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะให้เราใส่ขมิ้นลงไปแบบนี้นะคะวิธีใช้ให้เราบีบนิดนึงนะคะเพื่อให้น้ำมะนาวเขาซึมออกมานะคะหลังจากนั้นให้เรานำมาขัดแบบนี้เลยนะคะบีบออกมานิดนึงให้น้ำมะนาวเขาซึมออกมาแบบนี้เลยนะคะหลังจากนั้นก็ให้เราขัดขัดวนๆแบบนี้เลยนะคะ ใครที่ผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายแนะนำให้ใช้เป็นมะเขือเทศได้เลยนะคะไม่ต้องใช้มะนาวนะคะ ใครที่ใช้มะนาวแบบนี้แนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะน่าจะขาวใสเนียนมากๆเลยนะคะสังเกตคนแก่เขาใช้ขมิ้นทาหน้าทาตัวสมัยก่อนเนาะเขาจะเนียนมากๆเลยค่ะผิวคนแก่นี่เลยนะคะ ให้เราขัดขัดขัดแบบนี้ประมาณ 3-5 นาทีนะคะปล่อยหลังจากนั้นเราก็ปล่อยทิ้งไว้ 5-10 นาทีนะคะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ